วันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะ ชื่อดอกละอองแก้วค่ะ เรามาเริ่มจากขั้นตอนนี้นะคะ วิธีทำดอกบัวตูม เดี๋ยวแม่นิดจะแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์แรกของคลิปนี้ หรือเข้าไปดูในวิธีทำดอกบัวปทุมมาคลิปล่าสุดของแม่นิดได้เลยนะคะ ความยาวทำเกสรบัวตูมอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรค่ะทำบัวตูมเสร็จแล้วมาตัดริบบิ้นกากเพชรใส่เพิ่มอยู่ที่ สี่สิบสามเซนติเมตรจำนวนแปดเส้น แล้วก็นำมาสอดเข้าด้านในตรงนี้ค่ะ ด้านในตรงนี้นะ เห็นไหมแบบนี้นะคะ สอดแบบนี้ให้ครบทั้งแปดเส้นก็จะได้หน้าตาแบบนี้ และในขั้นตอนถัดไปค่ะ เราก็จะมาทำแบบนี้กัน อย่างนี้นะคะ เกสรกลีบด้านในกัน บิดเมื่อกี้นะคะ บิดเป็นกรวยเมื่อกี้แล้วก็สอดไปที่กลีบด้านซ้าย กลีบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ ดึงลง นี่ค่ะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ทำแบบนี้ครบแล้ว พลิกกลับด้านมาแล้วก็สอดเก็บนะคะ สอดเก็บริบบิ้นลอดสามไปเลยแบบนี้นะคะ สอดหน้าเส้นของตัวเองลอดสามไปเลยแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ ทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทำครบทั้งแปดเส้นพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้นะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนถัดไปกันเลยค่ะ วิธีการนะคะ จับเส้นนี้นะ เราจะมาสอดเส้นตรงนี้นะคะ เราจับเส้นนี้แล้วก็จะมาสอดใต้เส้นสีขาวนี่ค่ะ นี่นะ บิดริบบิ้นสองรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็สอง แบบนี้แล้วก็บิดลง บิดลงแบบกลีบบัวธรรมดาแล้วก็สอดตามเลยนะคะ สอดตรงนี้ค่ะ ออกมาตรงนี้ จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ได้หน้าตาแบบนี้ขั้นตอนถัดไปค่ะ เราก็ยกริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ และหมุนวนให้ได้มุมแหลมแบบนี้ หมุนวนหนึ่งรอบแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งลงนะคะ โค้งลงสอดตรงนี้ ตามเส้นนี้นะคะ ปลายริบบิ้นลงด้านล่างตรงนี้นะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ บิดแบบนี้หนึ่งรอบเนาะ แล้วก็บิดลงแบบนี้ แล้วก็สอดตามลงมาเลยค่ะ แบบนี้นะ จัดริบบิ้นแบบนี้ค่ะ โอ้ แบบนี้นะ <laughs> เมื่อกี้ดึงแรงไปนิดนึง นี่ค่ะ จะได้เป็นชั้นแบบนี้ ดูอีกทีนึงนะคะ จับเส้นด้านนอกค่ะ ยกขึ้นมา แล้วก็บิดไปทางซ้าย ได้เป็นมุมแหลมแบบนี้นะคะ กดไว้เบาๆนะคะ แล้วก็บิดลง แล้วก็สอดลงตรงนี้ค่ะ ตามเส้นด้านขวามือเราออกตรงนี้ ทำแบบเดียวกันนะคะ วนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะ กด stop คลิปไว้ ครบแล้วมาเจอกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ ได้ชั้นที่สองแบบนี้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนถัดไปค่ะ ก็ทำกลีบแบบนี้ แบบนี้นะคะ บิดแบบนี้ บิดได้แบบนี้แล้วก็บิดเป็นกรวยด้านบนแบบนี้ แล้วก็สอดลงตรงนี้เลยค่ะ สอดลงตรงนี้เลยนะ นี่ สอดให้ออกมาตรงนี้นะคะ ดึงให้กระชับค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ตรงที่เราจะสอดอย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าปลายริบบิ้นมันสอดยาก เราต้องหาอุปกรณ์มาช่วยสอดแบบนี้ แบบนี้ แล้วค่อย แล้วค่อยสอดย้อนกลับลงมาเนาะ ทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทำครบทั้งแปดเส้นได้หน้าตาแบบนี้ เสร็จแล้วสอดเก็บริบบิ้นขึ้นมาเลยค่ะ เป็นอันสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครจะทำแค่ชั้นเดียวเนาะ ถ้าจะทำกลีบแค่ชั้นเดียวนะคะ ตัดเก็บริบบิ้นได้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตัดเก็บริบบิ้นได้เลยค่ะ หรือใครจะสอดเพิ่มสีเขียวได้เลยนะคะ เรียบร้อย